และนี่คือโหมดใหม่ในซีซั่น8 วิกฤติแห่งป่า ค่าธรรมเนียมในการเข้า map 150,000 โคเอิลและจะไม่สามารถนำไอเทมออกได้นะครับ เมื่อเรากดเริ่มเกม มันจะทำการสุ่มให้เราเป็นตัวละคร 2 ตัวนี้นะครับ ด้านซ้ายคือ Viper ส่วนด้านขวาคือ Forest Man ตรงนี้เขาจะมีบทสอนเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสรุปแบบย่อให้ฟังแล้วกัน หลักๆเนี่ยมันจะให้เราต่อสู้กันระหว่างเฟรดและ Viper ก็คือให้เราเป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่งนั่นเองนะครับ เมื่อเรากำจัดศัตรูได้ เราก็จะได้รับโทเค็นของศัตรู จากนั้นให้เรามุ่งหน้าไปที่จุดถอนกำลังเพื่อออกนั่นเองนะครับ ฟังดูอาจจะง่ายๆ แต่ความจริงแล้วมันไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องไปเจอกับศัตรูคนอื่นๆ ที่เขาอยู่ใน map อยู่แล้วนะครับ ซึ่งบางทีเขาก็มาพร้อมกับ T7 และอาวุธอันทรงพลังของเขา ไม่ว่าจะเป็น H4 เจาะ 5 MK เจาะ 6 หรือแม้กระทั่ง Sniper AX ก็ตาม ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันก็คืออุปสรรคที่จะทำให้เราทำภารกิจไม่สำเร็จ และจะเสียเงินโคเอิลฟรีๆนะครับ และในเกมนี้เนี่ยผมได้เป็น Viper นะครับ ผมจะต้องไปตามล่า Forest Man ในโซนวงกลมสีเหลืองนะครับ ซึ่งในมุมของเขาเนี่ยก็จะเห็นผมอยู่ในวงกลมสีเหลืองเหมือนกัน เมื่อถึงเวลาที่กำหนดวงก็จะเปลี่ยนตำแหน่ง เพื่อเราทราบว่าศัตรูอยู่ตรงไหนแล้ว เมื่อศัตรูเข้ามาใกล้เราเนี่ย มันก็จะมีคนแจ้งเตือนเรานะครับว่าศัตรูใกล้เข้ามาแล้ว ให้เราทำการซุ่มโจมตีได้เลยนะครับ
Captain, we're tracking the Forest Man's approximate location. That wild wolf won't escape us.
และตอนนี้วงเปลี่ยน แล้วนะครับ ผมคิดว่าศัตรูน่าจะเข้ามาใกล้ผมแล้วแหละ คงอยู่ข้างหน้านี้แล้วมั้ง โอ้นั่นไง วิ่งเก่งซะด้วยไง แต่ปืนผมมันเป็นเจาะ4นะครับ ยิงไม่ค่อยเข้านะ ตอนนี้เขาบาดเจ็บอยู่นะครับ ผมจะทำการชาร์จด้วยปืนพก จะเอตัวเอง เรียบร้อย
Target eliminated. This hunting ground is ours.
ผมไม่รู้ว่าของที่ เก็บมาเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าตอนที่เราออกหรือเปล่านะครับ
Nice work, Captain.
เดี๋ยวผมจะลองเก็บไปหน่อยแล้วกันนะ
Phase one complete. We'll clear out the rest. You can return and resupply.
จุดออกผมอยู่ใกล้ๆนี่เองนะ วิ่งไปแป๊บเดียวก็ถึงละ ไปออกกันเลยดีกว่า ดูแล้วเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับ แต่คุณเชื่อไหม ผมเล่นมา 2 ชั่วโมงกว่าแล้ว อันนี้เพิ่งจะได้ออกครับ สาเหตุที่มันยากเนี่ย เป็นเพราะว่าใน map นี้มันมองยากมากๆเลยนะ หันไปทางไหนก็ขาวไปหมด แถมยังมีพายุหิมะที่ทำให้เรามองยากเข้าไปอีก ไปดูรางวัลที่เราได้กันดีกว่า และนี่คือรางวัลที่ผมได้รับนะครับ 270,000 โคเอิลเหมือนจะเยอะใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะ ค่าเข้า 150,000 โคเอิลผมพูดตามตรงเลยนะฮะ ใครจะไปจริงจังกับโหมดนี้เนี่ยทำใจไว้เลยนะ มีโอกาสขาดทุนค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เป็นโหมดที่ทำเหมือนดี แต่ที่ไหนได้เหมือนเดิม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับโหมดนี้บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะ